สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเมธ ดอนเมืองนะครับวันนี้ผม มีนัดเช่าพระหนึ่งที่นะครับก็คือจังหวัดเป็นทางใต้นะครับจังหวัดตรัง นะครับก็จะไปดูนะครับพี่เขาส่งรูปนะครับ วัดปากน้ำรุ่น3มานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับวัดปากน้ำรุ่น3องค์นี้ก็ตกลงกับพี่ไว้ครับว่าราคากันที่หลายหมื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า องค์นี้เป็นพระที่แท้หรือเปล่านะครับแล้วก็ ส่งรูปมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูจากรูปนะครับ แป๊บหนึ่ง ให้ดูจากรูปนะครับองค์นี้นะครับ เป็นปากน้ำรุ่น3นะครับ ส่งมาจากจังหวัดตรังนะครับนัดเช่ากับผมก็หลายหมื่นครับตอนนี้ผมกำลังจะนั่งเครื่องไปดูที่จังหวัดตรังนะครับ ก็อากาศก็ฝนตกนะครับข้างนอกฝนตกนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองไปดูถ้าได้ดูได้ซื้อยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายลงให้ดูนะครับยังไงขอบคุณครับ